สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ เมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ทำข่าวเลยนะครับ พอดีผมไปลุยงานที่โรงเรียนนะครับ ก็ยาวเลยนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับของสโมสร Manchester United นะครับคงเป็นประเด็นของเจดอนซานโชนะครับ ก็แฟนแมนยูนี่ทราบอยู่แล้วนะครับว่าซานโชเองเนี่ยก็เป็นดีลหลักๆเลยที่จะย้ายมาร่วมทีม Manchester United ในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ แต่วันนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำการวิเคราะห์นะครับว่า เรื่องราวของซานโชเนี่ย การย้ายทีมเนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นเรื่องของอุปสรรคหรอก แต่การแข่งขันหลังจากนี้นี่แหละ จะเป็นอุปสรรคของ Manchester United หรือเปล่า ในการที่แมนยูเนี่ย ไม่ติดท็อปโฟร์นี่แหละครับ ประเด็นหลักอยู่ในวันนี้แหละก็คือถ้าแมนยูไม่เล่นไม่ติดท็อปโฟร์ และก็ไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจดอนซานโชจะปฏิเสธการย้ายทีมนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่สำนักข่าวต่างประเทศนะครับวิเคราะห์ไว้นะครับ ส่วนเรื่องราวของพอล พ็อกบากับเดลิกในวันนี้เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ในการสลับดีลนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์และความน่าจะเป็นเนี่ยของนักเตะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ เพราะว่าเดลิกเองอ่ะให้สัมภาษณ์ว่ามีความสุขกับยูเวนตุสจริงนะครับ คุณพ่อเขาก็ยืนยันว่าตัดสินใจไม่ผิด แต่ว่า อาจจะมีการสลับมาเล่นให้กับ Manchester United ได้นะครับ มันดีลนี้มันเกิดขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดอีกนะครับ วันนี้กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับ ครั้งแรกนี่ก็เป็นโรม่านะครับ โรม่าต้องการเซ็นกับเจสซี่ลินการ์ดแต่แมนยูยังไม่มีโอกาสได้ขายนะครับ วันนี้ถ้าจะเล่นในพรีเมียร์ลีกต่อเนี่ยอาร์เซนอลจะเป็นสโมสรที่จะเซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้านะครับ ข่าวที่1นะครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเจดอนซานโชก่อนนะครับ ประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปในวันนี้เนี่ย เรื่องราวของซานโชนะครับ มีเหตุผลเดียวที่จะไม่ได้เล่นให้กับ Manchester United ก็คือแมนยูไม่ติดท็อปโฟร์หรือไม่ได้เล่นบอลยุโรปนะครับ ตามรายงานในวันนี้นะครับ สื่อต่างประเทศเนี่ยมองทุกสถานการณ์ นะซานโชยังไงก็มาอยู่กับแมนยูแน่ๆ แต่จะมีอยู่กรณีเดียวที่ Manchester United พลาดการเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับ ก็เราทราบกันไปแล้วนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะถูกแบนนะครับ แบนจากเกมยุโรป 2 ปีนะครับ ซึ่งซิตี้เองกำลังอุทธรณ์อยู่นะครับ ในขณะที่ซิตี้กำลังอุทธรณ์อยู่อ่ะบรรดา 10 ทีมในสโมสรเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็คัดค้านนะครับ คัดค้านการอุทธรณ์เพราะว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลนะที่จะอุทธรณ์นะครับ วันนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศนี้ได้พูดถึงเรื่องราวของซานโชนะครับว่าซานโชพร้อมที่จะรับทุกข้อเสนอของ Manchester United นะครับโดยแมนยูเนี่ยจะเสนอค่าเหนื่อยให้อย่างน้อยนะครับตามรายงานของข่าวคือประมาณเกือบ 400,000 ปอนด์อย่างน้อยนะครับแล้วก็สัญญาเนี่ยจะเซ็นสัญญาประมาณ4ปีอย่างน้อยเช่นกันนะครับตามรายงานแล้วนะครับทั้งรายละเอียดข้อตกลงรวมถึงมาคัสแรดฟอร์ดเพื่อนสนิทที่ออกมายืนยันและเรียกร้องให้แมนยูเซ็นกับซานโชนั้นเนี่ยองค์ประกอบทุกอย่างนะครับ มันเป็นในทางที่ซานโชควรจะมาอยู่กับแมนยูชัดๆเลยนะครับก็ตามนี้นะครับผมบอกได้แค่ว่า ตามข่าว ถ้าแมนยูไม่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยซานโชจะไม่ย้ายมาอยู่กับแมนยูชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับเขายังคงเป็นนักเตะที่ทำความดีอยู่ตลอดเวลานะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงานในวันนี้นะครับว่ามาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้ระดมทุนถึง20ล้านปอนด์นะครับในการช่วยเหลือนะครับ เด็กๆนะครับนักเรียนแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนานะครับคือเอาง่ายๆเนาะไม่ได้ต่างจากบ้านเราเลยครับความเงียบของเศรษฐกิจต่างๆนะครับการซื้อขายอาหารอะไรเงี้ยนะครับการที่คน ไม่ได้จ้างงานมันก็ไม่มีรายได้นะครับวันนี้นะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้ทำความดีก็คือได้ระดมเงินนะครับเกือบ20ล้านปอนด์เพื่อซื้ออาหารแจกจ่ายนะครับ ก็ทำงานในองค์กรนะครับ Fair Share นะครับ Fair Share นะครับขออภัยนะครับ ก็เป็นการที่จะระดมทุนเพื่อจะซื้ออาหารให้กับนักเรียนแล้วก็เด็กนะครับผู้ที่ ยังไงอะไม่มีอาหารนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับก็ส่วนรายละเอียดนะครับรายละเอียดของแรดฟอร์ดเนี่ย มีอะไรบ้างล่ะนะครับเทสโก้ได้บริจาคมูลค่าไม่ใช่บริจาคซื้ออาหารจากเทสโก้เนี่ย15ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ Follow Asda นะครับก็เงินสด 2.5 ล้านปอนด์นะครับมาช่วยแรดฟอร์ดด้วยอันนี้นี่เป็นเงินระดมทุนของแรดฟอร์ดนะครับแล้วก็ Co-op นะครับจัดอาหารให้อีก 1.5 ล้านปอนด์นะครับทุกเงินทุกบาททุกสตางค์นี่จัดอาหารให้เด็กอย่างเดียวเลยนะครับก็รวมส่วนแรดฟอร์ดเองเงินสดส่วนตัว 160,000 ปอนด์นะครับจัดให้ด้วยนะครับก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่ทุกคนออกมาช่วยกันในเรื่องราวของการระบาดของไวรัสโคโรนานะครับก็ตามนี้นะครับเป็นการทำดีของแรดฟอร์ดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ผมพูดประเด็นเปิดไปแล้วนะครับเรื่องราวของเจสซี่ลินการ์ดนะครับก็ครั้งแรกนี่ก็ตกเป็นข่าวอยู่แล้วนะครับว่าจะย้ายไปอยู่กับโรม่านะครับแต่ท้ายสุดนะครับในตอนนี้เองเนี่ยโรม่าเนี่ยก็ยังไม่ปฏิเสธนะครับว่าจะเซ็นสัญญากับเจสซี่ลินการ์ดวันนี้นะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ได้ทำการวิเคราะห์นะครับว่า เจสซี่ลินการ์ดเนี่ยตอนนี้เนี่ยสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทีมไหนสนใจนะครับทีมนั้นก็คือสโมสรอาร์เซนอลนั่นเองนะครับอาร์เซนอลนะครับคู่ปรับของแมนยูนะครับก็จริงๆอ่ะฤดูกาลนี้เขาอาจจะไม่เซ็นสัญญากับแดนนี่เซบายอสนะครับเนื่องจาก มาดริดจะไปขายทีมอื่นในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริงนะครับเอาง่ายๆเนาะคือกำลังระดมทุนนะเพราะว่าโปรเจกต์ของมาดริดก็มีนะครับส่วนนักเตะหลายๆคนนะครับก็เริ่มที่จะยังไงอ่ะต้องถูกพิจารณาในการที่จะปล่อยตัวออกไปจากสโมสรโดยเฉพาะคนที่เล่นไม่ดีแล้วก็คือเอาง่ายๆนะฟอร์มไม่เข้าตาเนี่ยถูกปล่อยแน่นะครับเจสซี่ลินการ์ดเป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละนะครับฉะนั้น ในวันนี้นะครับสโมสรอาร์เซนอลนี่มีโอกาสที่จะได้ตัวเจสซี่ลินการ์ดมากๆเลยนะครับก็ลินการ์ดคงไม่ไปเล่นในต่างแดนละคงจะเล่นในพรีเมียร์ลีกฉะนั้นอาร์เซนอลคือสถานีปลายทางของเขานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการสลับดีลกันนะครับเป็นประเด็นที่ผมพูดไปตั้งแต่สัก 2-3 วันที่แล้วเนาะเรื่องราวของการแลกตัวระหว่างพ็อกบากับเดลิกนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็ยังมีข่าวออกมาว่า ตัวของเดลิกเองนะครับไม่ตัดโอกาสนะที่จะสลับมาเล่นให้กับ Manchester United ในอนาคตนะครับคุณพ่อของเดลิกเนี่ยเขาก็ยืนยันนะครับลูกเนี่ยตัดสินใจไม่ผิดหรอกในการไปเล่นให้กับยูเวนตุสแต่ว่าคือมันต้องใช้เวลาในการปรับตัวการเล่นฤดูกาลเดียวมันไม่สามารถที่จะการันตีความสามารถอะไรได้มากนักนะครับซึ่งผลงานนะยูเวนตุสเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเขาคือยอดทีมทีมหนึ่งของยุโรปนะครับก็วันนี้เองเนี่ยพ็อกบาเนี่ย เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของมาดริดแต่ว่าตลาดนักเตะในการซื้อขายเนี่ยมันก็แข่งขันกันตามกลไกของตลาดนั่นแหละก็คือ ทีมไหนอะข้อเสนอเยอะอะ ทีมนั้นก็จะรับข้อเสนอก่อนแล้วก็ค่อยตกลงรายละเอียดส่วนตัวนะครับในทางกลับกันเนี่ยพ็อกบากับดีลของมาตาเดลิกเนี่ย มีโอกาสที่จะสลับตัวกันได้ไหมนะครับผมตอบจากสื่อต่างประเทศเลยว่ามีสูงด้วยนะครับสิ่งหนึ่งที่พ็อกบาเนี่ยจะต้องกลับไปอยู่กับยูเวนตุสก็คือเขาจะกลับไปอยู่ในที่ที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้นะครับคือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยอะที่พ็อกบาเนี่ยไม่สามารถจะกลับไปอยู่กับยูเวนตุสได้นะครับนอกจากความฝันที่จะไปอยู่กับเรอัลมาดริดแค่นั้นเองนะครับสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ทุกดีลก็คือใจของพ็อกบานี่แหละที่มันมีธงอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าพ็อกบาเนี่ยยังคงที่ต้องการไปอยู่กับเรอัลมาดริดนะครับส่วนการสลับดีลของเดลิกกับพ็อกบาเนี่ยมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้นะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของมาดริดแน่สำหรับพอพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการเสริมทัพของ Manchester United ในข่าวในช่วงเช้าวันนี้อีกข่าวนะครับก็เป็นเรื่องราวของ พูดถึงอาร์เซนอลก่อนนะครับวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยสนใจนักเตะที่ชื่อว่า เครซ่านะครับเกลเรเบิร์กนะครับก็เป็นนักเตะนะครับของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับคืออาร์เซนอลสนใจเด็กคนนี้ไม่เคยลงสนามให้กับ ชุดใหญ่ของมาดริดเลยนะครับก็ลงให้กับยังไงนะเซกุนดาบีบีอาซอนเบโชื่อลีกที่เล่นนะครับลง 13 นัดยิงไป 1 ประตูโดนไป 2 ใบเหลืองนะครับเด็กคนนี้นะครับมิเคลอาร์เตต้าเนี่ย ก็คือ ครีซ่านะครับเกลระเบิดเนี่ยก็ฟอร์มต้องตาต้องใจมิเคลอาร์เตต้ามากนะครับจนอยากจะเซ็นนะครับก็อาร์เซนอลสนใจเด็กคนนี้แมนยูเคยตกเป็นข่าวด้วยแต่ว่าเงียบไปละส่วน นักเตะอีกหนึ่งคนเนี่ยที่แมนยูตกเป็นข่าวในวันนี้นะครับก็คืออิซาดิออฟนะครับอิซาดิออฟนี่คือเซนเตอร์แบ็กของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเด็กคนนี้นี่โอ้โหผมว่าแจ่มเลยนะค่าตัวในการฉีกสัญญาอยู่ที่60ล้านปอนด์นะครับซึ่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยยังไงก็ยินดีขายนะครับเราจะเห็นแล้วว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเป็นสโมสรที่ปั้นเด็กเก่งมากสโมสรหนึ่งในโลกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลิโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยนะครับแฟรงค์ลัมพาร์ดอะไรพวกนี้เนี่ยเขาเติบโตมานะครับโจโคเนี่ยโอ้สุดยอดโจโคอยู่กับเวสต์แฮมนี่คือโอ้โหผมดูเขาเล่นนี่ก็ อย่างว่าครับสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ ดีออฟกับแมนยูนะครับมีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลนะครับจะเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่จะเซ็นสัญญากับอิซาดิออฟด้วยนะครับฉะนั้นแมนยูก็มีคู่แข่งตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอิกาโลกันบ้างนะครับก็วันนี้นะครับใน Twitter เนี่ย เขาบอกแฟนๆถามอยู่นะครับประโยคนึงว่า ถ้าคุณได้มีโอกาสเซ็นกับ Manchester United คุณจะเซ็นไหมล่ะอิกาโลนะครับอิกาโลตอบนะครับว่า มันไม่ใช่ปัญหาคือยังไงใจเขาก็อยากจะเซ็นกับแมนยูนั่นแหละนะครับคือเอาตรงๆเลยว่าอิกาโลเนี่ยอยากจะอยู่กับ Manchester United ต่อไปนะครับส่วนรายละเอียดของโซชาเนี่ยแค่ตกเป็นข่าวว่าโซชาเนี่ยปลื้มอิกาโลมากๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ดำเนินการเซ็นสัญญากับอิกาโลเลยนะครับฉะนั้นถ้าเอา Twitter มาเป็นข้ออ้างตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าใจของอิกาโลเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับ Manchester United ถาวรนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีวาน ลาคิติชกันต่อนะครับก็จริงๆแล้วเป็นประเด็นข่าวเมื่อ2วันที่แล้วนะครับว่าแมนยูเนี่ยต้องการคือพ็อกบาไปอ่ะย้ายไปเนี่ย อีวาน ลาคิติชกับซาอูนิเกสเนี่ยจะกลายเป็น2คนที่มาเสริมแกร่งให้กับ Manchester United ได้นะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยก็กลายเป็นสโมสรแอตเลติโกมาดริดนะครับที่มีโอกาสจะได้ตัวของราคิติชไปนะครับคือในสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็ทำการวิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่าการที่ราคิติชเองเนี่ยจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกในตอนที่อายุเยอะนะครับมันก็ไม่เหมาะสมที่จะมาเล่นอ่ะแต่การที่เขาเนี่ย ปั้นเกมในสเปนเนี่ยผมเชื่อว่าเกมมันง่ายกว่าแล้วมันก็ไม่ได้มีความหนักหน่วงอะไรมากเหมือนพรีเมียร์ลีกนะครับก็ โอกาสนะครับตามรายงานจาก Daily Mail ในวันนี้เนี่ยราคิติชเนี่ยน่าจะมีโอกาสซบแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ผลกระทบของพรีเมียร์ลีกนะครับก็จริงๆนะมันก็เกือบจะเป็นข่าวทุกวันเนาะแต่วันนี้นะครับเรื่องราวของ Daily Mail เอามาเล่าให้เราฟังเนี่ย762 ล้านปอนด์เนี่ยถ้าไม่มีการแข่งขันนะครับฝ่ายจัดนะครับจะขอเรียกร้องค่าลิขสิทธิ์นะครับคืนทั้งหมดเลยในการออกอากาศนะครับผมเป็นเรื่องใหญ่เนาะตังให้มันแล้วอ่ะ <laughs> เรียกกลับได้ไงล่ะนะครับก็วันนี้นะครับมีปัญหาทันทีนะครับเรื่องราวที่มาที่ไปเนี่ยทำไมพรีเมียร์ลีกต้องแข่งต่ออีกแค่9นัดเนาะกั้นใจหน่อยนะครับแต่ว่าสุขภาพก็ต้องรักษากันนั่นแหละนะครับตามรายงานในวันนี้นะครับว่ายังไงพรีเมียร์ลีกก็ยืนยันไปแล้วนะครับว่าจะแข่งขันต่อให้ครบนะครับแต่ในฝ่ายของ BT Sport แล้วก็ Sky นะครับ Sky Sport ก็พูดเนาะว่า คือยังไงเราก็ให้เงินคุณไปแล้วอะยังไงคุณถ้าคุณไม่แข่งคุณก็ต้องคืนเงินมานะครับประโยคสั้นๆแค่นี้ใครก็เข้าใจนะครับฉะนั้นก็จะได้เป็นคือเอาง่ายๆนะสโมสรมีหน้าที่ที่จะต้องแข่งขันให้จบนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฟิลิเป้คูตินโญ่บ้างนะครับเรื่องราวของคูตินโญ่ในวันนี้กับสโมสรเชลซีเนี่ยเราพอจะทราบกันตั้งแต่เมื่อวานละว่า สโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยได้ลดเพดานเงินแล้วก็ค่าตัวของคูตินโญ่ลงเหลือแค่ 70% นะครับรวมถึงนักเตะคนอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นออสมันเดเบเล่เนี่ยคือโปรเจกต์ของบาร์ซ่าเนี่ยเขาสนใจเลาติโรมาติเนสมากๆในการที่จะมาดึงนะครับอย่างน้อยเนี่ยเมสซี่เนี่ยก็ต้องได้คุยกับเลาติโรมาแล้วนะครับแต่การที่บาร์เซโลนาเนี่ย ต้องปล่อยคูตินโญ่ก่อนเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเรื่องกฎ Financial Fair Play ในการใช้เงินเนี่ย หายไปเลยนะครับหายไปปั๊บเนี่ย ยังมีอองตวนกรีซมันน์อยู่นะครับที่จ่อไปอยู่กับปารีสเนี่ยที่เขากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยก็ถ้าปล่อยตัวคนนี้อีกหนึ่งคนเนี่ย เนย์มาร์ มีโอกาสมาเลยนะครับเผลอๆน่าจะเป็นการสลับดีลเหมือนที่ผมนำเสนอข่าวไปนะครับในกรณีที่เป็นอองตวนกรีซมันน์กับเนย์มาร์นะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคนนี้คูตินโญ่เนี่ยต้องปล่อยให้เชลซีก่อนปล่อยได้เมื่อไหร่นะครับ ตัวเลขอ่ะก็จะจากแดงเอาง่ายสีแดงเนาะกลายเป็นสีเขียวเขียวไม่เข้มแล้วกันนะครับเพราะว่ายังมีอองตวนอยู่นะครับถ้าสลับอองตวนกับเนย์มาร์บาร์เซโลนาลงล็อกทุกอย่างเลยนะครับก็ คนในสื่อต่างประเทศก็มองประเด็นข่าวไว้ประมาณนี้นะครับว่าคูตินโญ่จะย้ายซบเชลซีในราคา 70 ล้านปอนด์แล้วก็ดีลต่อไปก็คืออองตวนกรีซมันน์นี่แหละที่จะสลับดีลกับเนย์มาร์มีความเป็นไปได้ในวันนี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเรื่องราวของแฮร์รี่เคนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็วิเคราะห์เหมือนกันนะครับว่าอารันเชียเลอร์เนี่ยคือ แบบอย่างที่เคนกำลังประสบอยู่นะครับเชลเลอร์ในยุคนู้นเนี่ยอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหผมก็ชอบนะครับดาวยิงทีมชาติอังกฤษคนนี้เนี่ยโป้งเดียวจบสกอร์นะครับแล้วก็จริงๆอ่ะ ในผลงานนะครับแต่ต่างกับเคนในยุคนี้แค่ค่าตัวแค่นั้นแหละนะครับเชลเลอร์สมัยก่อนนี่ค่าตัวไม่แพงมากแต่เคนเนี่ยทะลุไป150ถึง180ล้านปอนด์ละนะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยตามรายงานจาก Manchester Evening นะครับบทวิเคราะห์ของเคนเนี่ยเห็นว่า เคนควรจะเลือกโอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตในช่วงเวลาที่ สู่จุดสูงสุดในการค้าแข่งเคนอายุ 26 ปีแล้วนะครับกำลังเป็นช่วงเวลาแห่งการคว้าแชมป์นั่นเองนะครับเคนควรจะเลือกเวลานี้นะครับในการที่จะสร้างสรรค์ประตูให้กับทีมที่เขาไปอยู่ใหม่แล้วก็คว้าแชมป์ให้มากที่สุดได้แล้วนะครับเป็นเหมือนกับว่ายังไงอะถ้าเกิดคุณคิดว่าช่วงเวลานี้คุณยังคงที่จะอยากประสบความสำเร็จกับสโมสรที่ความทะเยอทะยานของสโมสรเนี่ยไม่สูงพอที่จะคว้าแชมป์ได้ก็ควรที่จะคิดหาสโมสรใหม่นี่คือบทวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศนะครับซึ่ง น่าจะพูดถึงสโมสรเรอัลมาดริดนี่แหละนักข่าวที่พูดที่คิดวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูกันเนาะว่าเคนเนี่ยจะเลือกที่จะย้ายทีมหรือไม่นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูก่อนเลยนะครับเรื่องราวบทสรุปของเจสซี่ลินการ์ดน่าจะลงเอยกับอาร์เซนอลได้นะครับนี่คือเรื่องที่1ละสรุปสั้นๆเนาะแล้วก็เดลิกกับพ็อกบานี่มีโอกาสแยกสลับดีลกันได้ไหมนะครับคำตอบว่ามีโอกาสประมาณ 50% แค่นั้นแหละแต่ท้ายสุดนะครับเดลิกเนี่ย มีโอกาสมาเล่นให้กับแมนยูไหมตามบทสัมภาษณ์ล่าสุดจากคุณพ่อ มีโอกาสแต่ถ้าจะสลับผมเชื่อว่าดีลนี้ยากเลยนะครับยากตรงที่ว่าพ็อกบาก็น่าจะเป็นโปรเจกต์ของมาดริดนั่นแหละนะครับตรงนี้นะครับน่าจะเกิดขึ้นได้ยากส่วนเรื่องราวของอิกาโลง่ายสุดเลยเมื่อนักเตะต้องการเซ็นสัญญามันก็เหลือแค่โซชาเนี่ยคุยกับต้นสังกัดดีลนี้ก็จะจบแบบเป็นทางการแต่อย่าลืมว่าอิกาโลสัญญาหมดเดือนพฤษภาคมนะครับ พรีเมียร์ลีกจะมาเตะเดือนพฤษภาคมสัญญาของอิกาโลอาจจะหมดก่อนถ้าไม่ทำอะไรนะครับแล้วก็เรื่องราวของใครกันเรื่องราวของอิซาดิออฟอันนี้เป็นข่าวกับแมนยูมานานละนะครับอิซาดิออฟลาอูจิมิเนสเนี่ยลาอูจิมิเนสเนี่ยน่าสนใจผมลืมพูดไปนิดนึงนะครับว่า นักเตะคนนี้แหละที่จะเป็นกลไกในการขับเคลื่อนของ MANCHESTER UNITED ได้เนียนขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่นส์นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่นส์นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่นส์โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ